สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง วี พี tammada นะครับ ช่อง วี พี tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ก็คือเลขจากประเทศต่างประเทศนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกวันนะครับออกเวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง วี พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่า เราไปชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างวันนี้นะครับ สองสามสี่นะครับเน้นที่สองกับสามนะเอาหกทำไมมีสองตัว อ่า สองหก สามหก สองเจ็ด สามเจ็ด สองแปดเอา สองแปดสามแปด สองเก้า สามเก้าครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวนี้ออกไปแล้วนะ อ่าครับ สองเก้าสามเก้าส่วนสองสามสองสี่จับคู่กันเองนะครับตามนี้นะครับ คุณชอบก็นำไปใช้นะ ตามเด่นก็อยู่อยู่ราวๆนี้แหละอย่างนี้นะครับ อ่าเน้นที่สองกับสามนะครับ สูตรวิ่งนะครับ นะครับ เน้นที่สามนะครับอันนี้ชุดวินนะใครชอบเรื่องสีเราไปใส่ด้วยครับอันนี้นะครับใส่เกม วี ไอ พี นะครับตามนี้เลยครับ โอเคครับ โอเคนะตามนี้นะครับขอขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ ดีครับทวีโชคทวีสุขครับ ตาม